ครับเดี๋ยวเรามา test ชุดพร้อมบินกันนะครับ ชุดพร้อมบิน su สามสิบ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นชุดพร้อมบินไปนะครับ นี่เดี๋ยวเรามา test ชุด servo ก่อนนะครับ ชุด servo ชุด aileron อ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบ aileron กันนะครับ ซ้ายยก ขวายก up down ชุด servo ทำงานปกตินะครับ ซ้ายขวา up down ถูกต้องนะครับ ต่อไปมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ทำงานปกตินะครับ ครับสนใจติดต่อได้นะครับ ที่ร้านหนึ่ง RC กำแพงเพชร หรือที่ Facebook แก้วใจนะครับ หรือเข้าไปที่เพจนะเพจร้านหนึ่ง RC กำแพงเพชรเหมือนกัน เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งสองสองแปดสาม